สวัสดีครับ มาพบกับรายการ UREKA Aquarium กันอีกแล้วนะครับ ก็ในวันนี้ครับ เดี๋ยวจะมาพูดกันถึงเรื่องเรื่องหนึ่งครับ ซึ่งจริงๆก็ฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ง่าย แต่อันที่จริงมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากระดับหนึ่งเลยนะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมว่ามือใหม่หลายคน หรือว่าแม้แต่นักเลี้ยงไม้น้ำที่เลี้ยงกันมานานหลายคนเนี่ยก็ อาจจะมีปัญหาเรื่องนี้กันอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าเรื่องนี้ก็คือเรื่องของการใส่ปุ๋ยนั่นเองครับ ซึ่งการใส่ปุ๋ยที่ผมพูดนี่หมายถึงการใส่ปุ๋ยน้ำนะครับ เป็นหลักนะ ปุ๋ยน้ำเนี่ยจริงๆฟังดูแล้วมันก็ดูเหมือนจะใช้งานง่ายนะ ก็คือใส่ตามโดสข้างขวดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตามแต่ละแบรนด์ที่เขากำหนดมา แต่จริงๆแล้วพอเราเอามาใส่จริงๆเนี่ย ผมว่ามันต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรกันค่อนข้างมาก บางคนเนี่ยก็ใช้ปุ๋ยดีนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วต้นไม้ของเขามีปัญหาก็มีมาปรึกษาผมเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้จะยกตัวอย่างเป็นเคสเคสหนึ่งที่มาปรึกษาผมนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตหน่อยนะ ก็เคสนี้ครับก็ใช้ปุ๋ยแบรนด์หนึ่งครับ ก็จริงๆปุ๋ยแบรนด์นี้ก็เป็นปุ๋ยที่ผมว่าดีนะ ซึ่งตามที่เขาเล่ามาก็คือเขาก็ใช้ปุ๋ยปริมาณเท่าเดิมเหมือนเดิมตลอดระยะเวลาสองเดือนที่ผ่านมานะครับ ต้นไม้ก็ปกติดีนะฮะ มีการเจริญเติบโตดี จนกระทั่งวันหนึ่งครับ ต้นไม้ของเขาก็หยุดเติบโต แล้วก็มีปัญหาเรื่องการขาดสารอาหาร ใบเริ่มไม่สมบูรณ์นะครับ ไม่มีการแตกกิ่งเพิ่มขึ้นมา ต้นไม่มีการเติบโตเลยนะครับ พอได้ยินอย่างนี้ผมก็วิเคราะห์ได้ทันทีเลยว่านี่อาจจะเป็นเรื่องของปัญหาการใส่ปุ๋ยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของการใส่ปุ๋ยไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนสูตรตามช่วงเวลาที่เหมาะสมในตู้นะครับ ผมก็แนะนำไปให้ลองปรับเรื่องการใส่ปุ๋ยให้มันเหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ปรากฏว่าเขาก็มาอัปเดตในสัปดาห์สองสัปดาห์ต่อมาว่าต้นไม้เขาก็โตดีขึ้น แล้วก็สีสวยขึ้นทันทีนะฮะ จริงๆเรื่องนี้ผมว่าหลายๆคนน่ะน่าจะเจอนะ น่าจะเจอปัญหาว่า เลี้ยงเลี้ยงต้นไม้มาอยู่ดีๆนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยตามปกติ วันดีคืนดีต้นไม้ก็เปลี่ยนแปลงไป กลายเป็นฟอร์มไม่ดี กลายเป็นต้นไม้ที่ไม่เติบโต แล้วก็มีปัญหาตายไปอย่างช้าๆอะไรต่างๆนานานะครับ หลักๆก็คือพูดง่ายๆว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นจากการที่ปริมาณสารอาหารในตู้ไม้น้ำมันไม่สมดุลกับปริมาณต้นไม้ในตู้ไม้น้ำของเรานั่นเองครับ ก็ในวันนี้ครับเดี๋ยว UREKA Aquarium นะครับก็จะมาเล่าให้ฟังว่าอะไรที่ทำให้ปริมาณ ความสมดุลของสารอาหารในตู้ไม้น้ำกับปริมาณต้นไม้ในตู้ไม้น้ำของเราเนี่ยมันไม่สมดุลกันนะ แล้วก็เรามีวิธีดูยังไงว่าเราจะต้องถึงเวลาต้องปรับเปลี่ยนสูตรปุ๋ยหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนปริมาณการใช้ปุ๋ยแล้วนะก็เดี๋ยวมาฟังกันครับ ก็อย่างแรกนะครับมาพูดถึงเรื่องปัจจัยที่ส่งผลให้ปริมาณสารอาหารในตู้เปลี่ยนแปลงไปละกันนะครับ อันแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของปริมาณต้นไม้ในตู้นะครับ ต้นไม้ในตู้นะครับเวลามันมีน้อยมันก็ต้องการสารอาหารน้อยนะ มันมีมากมันก็ต้องการสารอาหารมากแล้วมันจะมีช่วงเวลาที่ต้นไม้ของเราเนี่ยจากเพิ่งปลูกแล้วก็เติบโตเนี่ย มันก็มีการใช้ปุ๋ยการดึงสารอาหารไปใช้ในปริมาณที่ไม่เท่ากันนะครับช่วงที่ต้นยังเป็นต้นอ่อนต้นเพิ่งปลูกใหม่ๆมันอาจจะไม่ต้องการใช้ปุ๋ยมากนะครับแต่พอเวลาผ่านไปเริ่มเป็นพุ่มใหญ่เริ่มเป็นต้นไม้ที่เป็นกลุ่มก้อนที่มากยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็ต้องการสารอาหารเยอะขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยอย่างแรกเลย ปัจจัยอย่างที่สองนะครับก็คือปริมาณสิ่งมีชีวิตในตู้ของเรานะครับแล้วก็ปริมาณอาหารปลาที่เราใส่ลงไปนะ ก็สองอย่างนี้มันจะสัมพันธ์กันนะครับถ้าเราเลี้ยงปลาน้อยเราก็จะให้อาหารมันน้อยมันก็จะถ่ายออกมาน้อยนะครับมีของเสียในตู้น้อย แต่ถ้าเราเลี้ยงปลามากเราก็ต้องให้อาหารมันเยอะขึ้นแล้วก็มันจะทำให้เกิดของเสียเยอะขึ้นนะครับเวลาของเสียเยอะขึ้นเนี่ยสิ่งที่ตามมาอย่างหนึ่งเลยก็คือปริมาณสารอาหารประเภทไนโตรเจนกับฟอสฟอรัสมันจะพุ่งสูงขึ้นมานะซึ่งก็แปลว่าถ้าตู้ของเราเนี่ยมีปลาเยอะหรือว่ามีสิ่งมีชีวิตเยอะและให้อาหารปลาเยอะเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องให้ปุ๋ยประเภทไนโตรเจนฟอสฟอรัสเพิ่มเข้าไปในตู้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของตะไคร่ที่เกินขึ้นมาได้นะ ในส่วนปัจจัยอย่างที่สามก็คือเรื่องของอายุของตู้นะครับ ตู้ของเราเนี่ยเวลาตั้งมาใหม่ๆก็อย่างที่ผมเน้นย้ำมาเสมอว่าตู้ที่ตั้งใหม่ดินใหม่เนี่ยมันจะมีการปลดปล่อยปุ๋ยออกมาจากดินเนี่ยเยอะนะครับทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัสหรือว่าโพแทสเซียมเองก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้สารอาหารในตู้เนี่ยจะเยอะมากนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพออายุตู้เริ่มเยอะขึ้นเนี่ยสารอาหารในดินมันก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลงจนแทบจะหมดไปนะครับซึ่งก็แปลว่ายิ่งตู้เก่าเท่าไหร่นะครับสารอาหารในดินก็จะน้อยลงไปเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องปรับปริมาณการให้ปุ๋ยหรือว่าสารอาหารที่เราใส่ลงไปในตู้เนี่ยตาม อายุของตู้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายอันนี้ก็คือเรื่องของปุ๋ยที่เราใช้นั่นเองครับปุ๋ยที่เราใช้เนี่ยมันจะมีหลากหลายแบรนด์นะครับในตลาดมีให้เลือกซื้อมากมายนะแต่ละแบรนด์เขาก็จะมีความเข้มข้นหรือว่ามีปริมาณโดสการใช้ความถี่ในการใช้ที่แตกต่างกันไปรวมถึงมีสัดส่วนธาตุอาหารอะไรที่ออกแบบมาต่างกันนะครับซึ่งก็แปลว่าตามปัจจัยที่ผมได้พูดไปข้างต้นก็คือเรื่องของปริมาณต้นไม้ในตู้ปริมาณปลาในตู้แล้วก็ความใหม่ของตู้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของความแตกต่างในการให้สารอาหารนั่นแหละทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าตู้ของเราเนี่ยมีองค์ประกอบเป็นยังไงนะครับมีปลาเยอะไหมมีต้นไม้เยอะหรือเปล่าหรือว่าเป็นตู้ที่ใหม่แค่ไหนนะครับแล้วหลังจากนั้นเราถึงจะมาเลือกซื้อปุ๋ยที่เหมาะสมกับตู้ของเราได้นะครับก็ให้ทริคอย่างนี้ละกันครับถ้าเป็นตู้ใหม่นะหรือว่าเป็นตู้ที่มีปลาเยอะก็ให้พยายามเลือกซื้อปุ๋ยที่มีปริมาณไนโตรเจนกับฟอสฟอรัสน้อยไว้ก่อนนะครับ ในขณะที่ถ้าเป็นตู้เก่าหรือว่าเป็นตู้ที่มีต้นไม้เยอะมีปลาน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้เราเลือกใช้ปุ๋ยที่มีความเข้มข้นสูงมีปริมาณไนโตรเจนฟอสฟอรัสมากนะครับซึ่งก็ต้องมาดูแล้วแหละว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยมันเป็นสัดส่วนธาตุอาหารยังไงนะครับบางแบรนด์เขาก็ดีหน่อยนะเขาก็จะบอกสัดส่วนธาตุอาหารมาให้เรานะครับแต่ว่าบางแบรนด์เขาก็ไม่ได้บอกอันนี้เราก็ต้องไป ศึกษาอีกทีนึงหรือว่ามีการลองใช้มาก่อนถึงจะรู้นะครับ ในส่วนตัวของผมเองเนี่ยเรื่องการปรับสูตรปุ๋ยอะไรเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนคนอื่นเพราะว่าผมเป็นคนที่พัฒนาสูตรปุ๋ยเป็นของตัวเองนะครับก็ อยากจะปรับสูตรปุ๋ยอะไรยังไงเนี่ยมันสามารถทำได้ดังใจเลยแหละนะครับก็ทำให้สมดุลในตู้ไม้น้ำเนี่ยมันเป็นไปตามใจผมได้นะ แต่สำหรับคนทั่วไปนะครับที่เลี้ยงตู้ไม้น้ำแล้วต้องไปเลือกซื้อแบรนด์ปุ๋ยต่างๆเนี่ยให้คำแนะนำอย่างนี้แล้วกันครับ แบรนด์แต่ละแบรนด์เนี่ยมันก็มีสัดส่วนธาตุอาหารต่างกันใช่ไหมครับทีนี้เวลาเราใช้ปุ๋ยเนี่ยแต่ละตู้เขาก็มีเงื่อนไขมี condition ที่แตกต่างกันไปนะครับ บางคนก็มีต้นไม้เยอะมีปลาน้อยมีปลาน้อยต้นไม้เยอะอะไรก็แล้วแต่นะครับพวกนี้ทำให้ เงื่อนไขต่างๆเนี่ยมันไม่เหมือนกันปุ๋ยแบรนด์ที่ว่าดีเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้ใช้ดีกับทุกๆตู้นะครับมันจะไม่ใช่ best of all นะครับมันจะเป็น best of context แทนนะ ซึ่งเนี่ยแหละครับที่เป็นจุดยากของการเลือกใช้ปุ๋ยนะ ก็ทีนี้นะครับมันก็จะเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องดูแล้วแหละว่าตู้เราเนี่ยมันต้องมีการปรับปุ๋ยแบบไหนนะครับให้เหมาะสมกับตู้ของเรานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ครับ UREKA Aquarium ก็จะให้วิธีการสังเกตง่ายๆแล้วกันนะครับว่าเราจะต้องปรับปริมาณการใช้ปุ๋ยเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงหรือว่าเราจะต้องใช้สูตรปุ๋ยที่มีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะ ก็เอาตามที่สังเกตได้ด้วยตาเปล่าก่อนแล้วกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับให้สังเกตที่ตะไคร่ในตู้ของเรานะครับ ตะไคร่ในตู้เนี่ยมันมีอยู่หลายชนิดแต่ว่ามันจะมีตะไคร่บางชนิดครับที่สามารถบ่งบอกได้ว่าตู้ของเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องสมดุลธาตุอาหารในตู้อะไรยังไงบ้างนะ อย่างแรกเลยนะครับก็คือตะไคร่จุดเขียวนะครับตะไคร่จุดเขียวนี่จะเป็นดัชนีชี้วัดความสมดุลของธาตุอาหารฟอสฟอรัสในตู้ของเรานะครับถ้ามีตะไคร่จุดเขียวขึ้นมาในตู้ของเรา มากๆเนี่ยมันก็สะท้อนได้ว่าตู้ของเรามีปัญหาการขาดแคลนฟอสฟอรัสนะครับซึ่งเราก็ต้องเลือกใช้ปุ๋ยที่มีปริมาณฟอสฟอรัสมากขึ้นนะ หรือว่าพูดง่ายๆก็คือปุ๋ยที่เราใช้เนี่ยมันไม่พอหรอกครับมันก็ต้องเพิ่มฟอสฟอรัสเพิ่มเข้าไปอีกนะ ซึ่งรายละเอียดเรื่องตะไคร่จุดเขียวเนี่ยก็ไปดูได้ใน อี พี ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ตะไคร่ชนิดต่อมาก็คือตะไคร่ Green Dust แอล จี นะครับก็จำชื่อไทยไม่ได้เหมือนกันนะก็เอาชื่อนี้ก่อนแล้วกันนะครับ Green Dust แอล จี หรือว่าตะไคร่ที่เป็นฝ้าสีเขียวๆที่เกาะตามกระจกเวลาเราเอามือลูบๆเนี่ยมันจะรู้สึกลื่นๆนิดนึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นตะไคร่ที่บ่งบอกว่าในตู้ของเราเนี่ยมีปริมาณไนโตรเจนเยอะมากนะครับซึ่งมันอาจจะเยอะเกินความต้องการของต้นไม้ไปนะครับถ้ามีตะไคร่แบบนี้ขึ้นมาในตู้แปลว่าปริมาณไนโตรเจนในตู้ของเรามีมากเกินไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับถ้าตู้ของเราไม่มีตะไคร่แบบนี้เลยมันก็แปลว่าตู้ของเราไม่มีไนโตรเจนเหมือนกันนะก็อันนี้ก็เป็นปัญหาอีกนะครับเพราะว่าต้นไม้ก็จะไม่โตนะครับดังนั้นนะครับจากประสบการณ์ของผมเนี่ยขอบอกเลยว่าเรื่องตะไคร่ Green Dust แอล จี เนี่ยอย่างน้อยในตู้ของเราเนี่ยควรจะมี Green Dust แอล จี ขึ้นอยู่เล็กน้อยนะครับแต่ไม่มากเกินไปอันนี้จะเป็นจุดที่รู้สึกว่าจะเป็นจุดที่สมดุลนะอันที่จริงการมี Green Dust แอล จี ขึ้นอยู่เล็กน้อยในตู้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะก็คือปลาออตโต้หรือว่าหอยต่างๆในตู้ที่กินตะไคร่อะไรพวกนี้มันจะมีตะไคร่กินนะครับแล้วก็จะไม่อดตาย อันนี้ก็จะเป็นบทสรุปสั้นๆนะครับในการดูสมดุลธาตุอาหารประเภทไนโตรเจนในตู้ของเรานะครับ ก็อย่างที่บอกครับถ้ามีไนโตรเจนมากเกินไปตะไคร่ขึ้นเยอะเราก็ต้องลดปุ๋ยหรือว่าเปลี่ยนสูตรปุ๋ยเป็นสูตรที่ไม่มีไนโตรเจนหรือว่ามีไนโตรเจนน้อยลงนะครับ แต่ถ้าตู้ของเรารู้สึกว่าไม่มีตะไคร่เลยนะครับไม่มีตะไคร่ประเภท Green Dust แอล จี เลยแล้วก็ต้นไม้รู้สึกจะโตช้าลงอย่างเห็นได้ชัดเนี่ยก็แนะนำให้เปลี่ยนสูตรปุ๋ยให้เป็นสูตรที่มีไนโตรเจนเพิ่มขึ้นนะครับ หรือถ้าใครใช้ปุ๋ยที่เป็น N ล้วนๆหรือว่าไนโตรเจนล้วนๆเนี่ยก็สามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้เลยนะก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับ ก็อย่างสุดท้ายนะครับที่จะเป็นดัชนีชี้วัดว่าตู้ของเรามีสมดุลธาตุอาหารที่ไม่ดีก็คือเรื่องของฟอร์มของต้นไม้นี่แหละครับ ต้นไม้ที่ฟอร์มไม่ดีต้นไม้ที่ใบเหลืองต้นไม้ที่ มีการเติบโตช้าลงไม่มีการแตกกิ่งก้านหรือว่ามีสีที่ drop ลงเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสัญญาณของการขาดสารอาหารอะไรบางอย่างแล้วแหละนะครับก็ลองไปดูก่อนครับว่าอาการพวกนั้นเนี่ยมันเข้าข่ายการขาดสารอาหารอะไรนะครับซึ่งก็ลองไปฟังใน อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ก็ได้นะครับเรื่องการขาดสารอาหารธาตุ เอ็น พี เค นะครับ อันนั้นก็จะเป็นพื้นฐานเรื่องธาตุอาหารหลักซึ่งก็ดูง่ายแล้วก็ผมว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นพื้นฐานในการใช้ปุ๋ยที่เราต้องรู้นะครับหลักๆเรื่องการปรับปุ๋ยให้เหมาะสมกับตู้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะก็ทั้งหมดก็อย่างที่บอกครับก็คือในตู้ของเราก็มีปัจจัยต่างๆนะปริมาณต้นไม้ปริมาณปลาความใหม่ของตู้นะครับปุ๋ยที่เราใช้นะครับสิ่งเหล่านี้มันต้องสอดคล้องกันนะครับเพื่อที่เราจะสามารถสร้างสมดุลธาตุอาหารในตู้ไม้น้ำของเราได้นะครับแล้วก็จะทำให้ต้นไม้มีฟอร์มที่สม่ำเสมอไม่มีปัญหาการเติบโตอะไรแปลกๆพวกนั้นนะครับก็ลองปรับตามที่ผมแนะนำดูนะก็คิดว่าน่าจะไปปรับกันได้นะครับแล้วก็น่าจะทำให้คนที่มีปัญหาเรื่องการใช้ปุ๋ยเนี่ยสามารถปรับการใช้ปุ๋ยให้เหมาะสมกับตู้ของตัวเองได้นะครับ การนี้ก็เป็นข้อแนะนำง่ายๆของ UREKA Aquarium นะครับจริงๆก็ไม่ง่ายนะจริงจริงๆก็ค่อนข้างยากเลยแหละนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ สำหรับวันนี้ครับก็สาระในวันนี้ก็จบแค่นี้ก่อนละกันนะครับสำหรับใครที่ชอบช่อง UREKA Aquarium เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับใครกำลังรอฟังเรื่องอะไรเนี่ยก็อาจจะต้องอดใจนิดนึงนะเพราะว่าผมก็จะอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆมาเป็นประจำนะครับก็รอฟังกันนะ สำหรับวันนี้ UREKA Aquarium ก็ต้องลาทุกท่านแค่ตรงนี้ก่อนละกันนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ